ไป๋จูเหวินตอนที่288ของขวัญแต่งงานหาเจ้าจะบอกว่าเด็กนี่พูดอะไรก็จริงงั้นหรือคนของข้าบอกว่าแค่เข้าไปคุยด้วยเท่านั้นไม่ใช่เด็กของเจ้าเข้าใจผิดกันไปเองหรอกหรือเจ้าสำนักฝ่ามือเร้นลับว่าพลางหัวเราะออกมาอีกฝ่ายเป็นแค่คนระดับเทียนเซียนขั้นต้นมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ข้าไม่ได้ถามไป๋จูเหวินว่าพลางเดินเข้าไปหาเจ้าสำนักช้าๆตัวมันเห็นกับตาไม่จำเป็นต้องถามใครว่าเกิดอะไรขึ้นหรอก คิดจะทำอะไรของเจ้ามาปล่อยพลังวิญญาณในสำนักของคนอื่นหาเจ้าสำนักขมวดคิ้วพลางปล่อยพลังวิญญาณของตนเองบ้างวันนี้ในสำนักมีทั้งรองเจ้าสำนักและอาวุโสร่วม7คนแต่ละคนระดับไม่ต่ำกว่าเทียนเซียนขั้นที่5เจ้าหนุ่มนี่กล้าดีมาจากไหนคิดแข็งข้อกับมันในสำนักของมันเอง ข้ามาที่นี่เพื่อลงโทษคนที่คิดจะทำร้านเด็กๆของข้าไป๋จูเหวินว่าพลางเลื่อนฝ่ามือขึ้นมา เปรี้ยงยังไม่ทันได้โจมตีอยู่ๆคลื่นพลังจากฝ่ามือของเจ้าสำนักฝ่ามือเร้นลับก็เข้ากระแทกร่างของไป๋จูเหวินเสียก่อนเพียงแต่มันไม่ได้รุนแรงอะไรนักทำให้ไป๋จูเหวินชะงักไปเล็กน้อยเท่านั้น เจ้าหาเรื่องผิดสำนักแล้วรู้ไว้ซะด้วยฝ่ามือเร้นลับของเราเป็นรองแต่เพียงฝ่ามือประทับสวรรค์เท่านั้นพูดจบเจ้าสำนักก็ส่งฝ่ามือของมันออกมาโจมตีไป๋จูเหวินทันที เปรี้ยงฝ่ามือของมันกระแทกเข้ากับแขนของไป๋จูเหวินที่ถูกยกขี้นอมาป้องกันฝ่ามือของมันหากมองด้วยสายตาคนปกติก็คงเหมือนฝ่ามือล่องหนที่พุ่งเข้ามาโจมตีจากระยะไกลดูแล้วคล้ายการใช้ปราณกระบี่มากแต่หากให้พูดชัดๆก็คือมันเหมือนฝ่ามือบังคับหกปักษาของไป๋จูเหวินไม่มีผิด เปรี้ยงฝ่ามือของเจ้าสำนักกระแทกใส่แขนของไป๋จูเหวินอีกครั้งทำเอาเจ้าสำนักอดแปลกใจขึ้นมาไม่ได้ฝ่ามือของมันนั้นก็เหมือนชื่อสำนักเป็นวิชาฝ่ามือเร้นลับที่ไม่เห็นแนวทางการโจมตีแต่เจ้าหนุ่มนี่กลับรับฝ่ามือมันได้ถึง3ครั้งแล้ว เปรี้ยงฝ่ามือที่4ถูกซัดออกมาด้วยความเร็วที่มากขึ้นแน่นอนว่าไป๋จูเหวินสามารถรับเอาไว้ได้อย่างไม่ยากเย็นแต่พอมาถึงตอนนี้ไป๋จูเหวินก็ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ฝ่ามือนี้ไม่เหมือนวิชาบังคับหกปักษาเสียทีเดียวนอกจากจะบังคับทิศทางไม่ได้แล้วยังโจมตีใส่เป็นเส้นตรงอีกต่างหากต่อให้มองไม่เห็นคลื่นพลังก็ยังเดาทิศทางจากฝ่ามือผู้ใช้ได้และที่สำคัญที่สุดมันปล่อยออกมาได้ที่ละคลื่นเท่านั้น เปรี้ยงคราวนี้ไม่ใช่ฝ่ามือของเจ้าสำนักแต่กลับเป็นฝ่ามือของไป๋จูเหวินแทนที่พุ่งเข้าโจมตีเจ้าสำนักฝ่ามือเร้นลับทำเอาตัวมันต้าเหลือกด้วยความตกใจทันที อะไรกันนี่มันวิชาของสำนักเราเจ้าสำนักว่าพลางมองฝ่ามือบังคับหกปักษาของไป๋จูเหวินด้วยท่าที่ตกใจเพราะมันมองไม่เห็นคลื่นพลังทำให้เข้าใจว่าไป๋จูเหวินโจมตีมันด้วยวิชาเดียวกันเสียอย่างนั้น ไอ้หนูเจ้าชักจะเหิมเกริมไปแล้ว รองเจ้าสำนักที่เห็นเจ้าสำนักของตนเองโดนโจมตีก็พาเหล่าอาวุโสออกมาทันที ต่อให้เป็นเด็กแต่ก็ไม่ควรมาทำตัวก้าวร้าวในสำนักคนอื่นแบบนี้ อย่าหาว่าพวกมันรังแกคนรุ่นใหม่เลย เจ้ากล้ามาโจมตีพวกเราในสำนักพวกเราเชียว อาวุโสคนหนึ่งว่าพลางปล่อยฝ่ามือเร้นลับออกมาใส่ไป๋จูเหวิน แต่คราวนี้ไป๋จูเหวินไม่จำเป็นต้องรับเสียด้วยซ้ำเพราะระดับพลังของอีกฝ่ายไม่มากพอที่จะทำร้ายร่างของไป๋จูเหวินได้เสียด้วยซ้ำ เปรี้ยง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 ไป๋จูเหวินปล่อยฝ่ามือบังคับหกปักษาออกไปกระแทกร่างของอาวุโสหกคนจนลอยไปข้างหลังทำเอาทั้งเจ้าสำนักทั้งรองเจ้าสำนักงุนงงกันทั่วหน้า วิชาของพวกมันปล่อยฝ่ามือได้สายหนึ่งก็เต็มกลืนแล้วมันเป็นใครกันถึงปล่อยออกมาได้ที่เดียวหกสายแถมยังปล่อยออกมาในทิศทางต่างกันอีกต่างหาก เจ้าเป็นใครกันแน่ เจ้าสำนักถามพลางมองไป๋จูเหวินด้วยท่าทีสงสัย แม้พวกอาวุโสทั้งหกจะไม่ได้บาดเจ็บมากแต่ก็เสียหน้าไม่น้อยที่โดนฝ่ามือของคนอื่นโจมตีจากระยะไกลแบบนี้ ข้าคือหัวหน้ากลุ่มนักล่าอสูรส่วนเด็กที่พวกเจ้าจะลักพาตัวคือบุตรสาวของข้า ไป๋จูเหวินว่าพลางปล่อยทั้งพลังวิญญาณและพลังอสูรออกไป โกหกหัวหน้ากลุ่มนักล่าอสูรเป็นชนชั้นยอดฝีมือ จะอยู่ระดับ3อย่างเจ้าได้ยังไง เจ้าสำนักว่าพลางชี้มาทางไป๋จูเหวิน แล้วใครบอกกันว่ายอดฝีมือต้องอยู่ระดับ10ละ ไป๋จูเหวินพูดจบก็กดฝ่ามือตนเองลงพื้น พริบตานั้นทั่วทั้งบริเวณก็รู้สึกถึงแรงงอกดดันมหาศาลทันทีทำเอาคนในสำนักฝ่ามือเร้นลับที่ยืนอยู่ลานหน้าสำนักทั้งหมดยืนไม่อยู่ต้องลงไปนั่งกับพื้นทันที นี่มันอะไร เจ้าสำนักพูดพลางใช้ฝ่ามือตนเองยันพื้นเอาไว้จนเหมือนท่าก้มคารวะไม่มีผิด ด้วยผลของวิชาผงาดกลางหิมะของน้าจิ้งจอกทำให้คนรอบๆโดนพลังของไป๋จูเหวินกดเอาไว้จนยืนไม่ขึ้น ท่าทางคงแปลกใจกันน่าดู ว่ากอกบอยู่ๆแรงกดมหาศาลก็คลายลงเพียงแต่พวกมันไม่ได้โชคดีเสียเท่าไหร่เพราะทันทีที่แรงกดหายไปพวกมันก็สัมผัสได้ถึงพลังสายหนึ่งที่ผลักพวกไปทางซ้ายก่อนจะผลักพวกมันมากองรวมกันทางขวาอย่างกับกำลังเล่นสนุก แก เจ้าสำนักที่ยังยืนได้ไม่ดีพอพูดได้เท่านั้นก็โดนฝ่ามือหมอกควันกบดานของไป๋จูเหวินผลักไปทางซ้ายอีกรอบบ้างก็ดึงเข้าบ้างก็ผลักออกทำเอาพวกมันหัวโคลงเคลงไปหมดอย่างกับคนเมาเรือ ไอ้เจ้าบ้าหยุดเล่นว่ากบอาวุโสคนหนึ่งพูดยังไม่ทันจบก็โดนผลักไปกองรวมกันที่ประตูสำนักก่อนจะโดนผลักไปกองที่กำแพงอีกด้านต่อ คิกคิกพอเห็นพวกมันโดนเหวี่ยงไปมาพวกไปหลินก็หัวเราะออกมาทันทีวิชานี้พวกนางเคยให้ไป๋จูเหวินใช้ใส่พวกนางบ่อยเพราะหากควบคุมพลังดีๆพวกนางก็จะโดนพัดไปมาโดยไม่บาดเจ็บอะไรเลยมันให้ความรู้สึกเหมือนเล่นอยู่ในเปลขนาดใหญ่เลย ท่านพ่อเอาสูงสูงเหมือนที่เล่นกับข้าสอไปหลินว่าพลางยิ้มออกมา ได้สิ ไป๋จูเหวินยิ้มรับพลางผลักพวกมันขึ้นไปบนอากาศ แม้จะไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะไป๋จูเหวินไม่ได้จงใจผลักให้พวกมันกระแทกกับอะไร แต่โดนจับเหวี่ยงไปมาเช่นนี้ก็ทำเอาพวกมันหัวหมุนในทันที ตุบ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 ร่างของคนในสำนักฝ่ามือเร้นลับร่วงลงมากองบนพื้นกันทั่วหน้า ไม่มีใครเลยที่สามารถยืนขึ้นมาได้แบบไม่เซ แก อาวุโสทั้งหกรวมทั้งรองเจ้าสำนักและเจ้าสำนักกระโจนเข้ามาหาไป๋จูเหวินพลางซักฝ่ามือใส่ร่างของไป๋จูเหวินในทันที เปรี้ยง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 ฝ่ามือทั้งแปดแทบจะกระแทกไป๋จูเหวินพร้อมกัน แต่ด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งเหนือคนธรรมดาของไป๋จูเหวิน ฝ่ามือของพวกมันก็ไม่ต่างจากเอาไม้นวมมาทุบเสียเท่าไหร่ อะไร เจ้าสำนักเบิกตากว้างด้วยความตกใจ มันโดนฝ่ามือไปทีเดียว8ฝ่ามือแต่ยังไม่มีท่าที่บาดเจ็บเลย แถมยังยืนนิ่งอย่างกับพระอิฐพระปูนอีกต่างหาก โชคดีของพวกเจ้าที่พิธีแต่งงานกำลังจะถูกจัดขึ้น ข้าเลยไม่อยากให้มีใครตายในช่วงนี้ ไป๋จูเหวินว่าพลางปล่อยฝ่ามือเพลิง ผลาญคล้อยสำนักออกไป อากกก พริบตานั้นทั้งคนทั้งอาคารของสำนักฝ่ามือเร้นลับ กลับโดนพัดกระจายไม่เหลือชิ้นดี พลังของไป๋จูเหวินยามนี้ทำให้ฝ่ามือเพลิงผลาญคล้อยสำนึกรุนแรงจนน่าหวาดผวา ต่อให้ไป๋จูเหวินยังไม่ได้ใช้ลมปราณมังกรร่วมกับวิชาอสูรวัฒนะก็ตาม ปลิวไปเลยท่านพ่อเมื่อไหร่ท่านจะสอนฝ่ามือนี้ให้ข้าละไปหอ ดินถามพลางมองพวกสำนักฝ่ามือเร้นลับที่ลอยขึ้นไปบนอากาศไร้อมเศษซากสำนักด้วยท่าที่ตื่นเต้น เอาไว้เจ้าโตกว่านี้ก่อนนะ ไป๋จูเหวินว่าพลางยิ้มบางๆมันยังไม่ได้สอนชุดฝ่ามือของน้าราชสีห์ให้ไปหลินเพราะกลัวนางจะเผลอใช้ออกมาโดยไม่คิดแม้พลังวิญญาณของนางจะยังไม่สูงมาก แต่วิชาของน้าราชสีห์ก็อันตรายเกินไปหากอยู่ในมือเด็กจริงๆ ร่างของคนในสำนักฝ่ามือเร้นลับร่วงลงมากองอยู่บนพื้นกันทั่วหน้า ถือว่าไป๋จูเหวินออมมือไว้ให้มากแล้วพวกมันถึงยังไม่ตายเลยสักคน ตุบนอกจากคนของสำนักฝ่ามือเร้นลับแล้ว คนที่ร่อนลงมาบนพื้นยังมีเมยอหลินกับเทียนเหวินที่เพิ่งทราบข่าวอีกต่างหาก ไปหลินเป็นอะไรหรือเปล่าลูก เมยอหลินว่าพลางเข้ามาหาไปหลินเป็นคนแรก นางเห็นฝ่ามือเพลิงผลาญคล้อยสำนึกก็มุ่งหน้ามาทางนี้ทันที ไม่เป็นไรค่ะท่านแม่ท่านพ่อจัดการพวกที่จะลักพาตัวพวกหนูไปแล้ว ไปหลินว่าพลางชี้มาทางเจ้าสำนักฝ่ามือเร้นลับ ลักพาตัว เมยอหลินได้ยินเท่านั้นก็เรียกกระบี่ของนางออกมา แต่นางก็โดนไป๋จูเหวินห้ามเอาไว้เพราะมันสั่งสอนไปเรียบร้อยแล้ว หน่อยพวกเจ้าคิดว่ามีพลังแล้วจะมาทำอะไรสานักอื่นได้หรือไง เจ้าสำนักฝ่ามือเร้นลับว่าพลางพยายามลุกขึ้นยืน ข้าจะแจ้งเรื่องนี้ให้ท่านเจ้าเมืองทราบ ว่าแขกที่สำนักเทพจุติพามาเข้ามาหาเรื่องพวกเรา เจ้าสำนักฝ่ามือเร้นลับว่าพลางยิ้มออกมา แม้จะสู้ไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ทำให้สำนักเทพจุติเสื่อมเสียก็ยังดี แถมมันยังเป็นสหายเก่าของเจ้าเมืองอีกต่างหาก เช่นนั้นทำไมไม่รายงานข้าโดยตรงเลยเล่า อูเทียนเหวินว่าพลางกอดอกนิ่ง แล้วเจ้าเป็นใครมีอำนาจอะไรมาให้ข้ารายงาน เจ้าสำนักว่าพลางชี้มาทางอูเทียนเหวิน เจ้านี้ไม่รู้จักเจ้าแน่ ไป๋จูเหวินว่าพลางมองไปทางอูเทียนเหวิน โถก็อาณาจักรมันกว้างขึ้นตั้งเยอะ เทียนเหวินว่าพลางถอนหายใจออกมา จุบอูเทียนเหวินเรียกเอาป้ายอาญาสิทธิ์ขึ้นมา เพิ่งเท่านั้นก็น่าจะทำให้เจ้าสำนักฝ่ามือเร้นลับเข้าใจได้เสียที คารวะท่านอดีตเจ้าสำนัก ในวันพิธี อยู่ๆคนของสำนักฝ่ามือเร้นลับก็เดินทางขึ้นเขามาที่สำนักเทพจุติด้วยสภาพเหมือนคนเพิ่งออกจากโรงหมอ แต่ถึงจะเจ็บเจียนตายพวกมันก็ต้องมาให้ได้ และนี่เป็นของขวัญแสดงความยินดีขอรับ เจ้าสำนักฝ่ามือเร้นลับว่าพลางให้สิทธิ์ตนเองเอาของมีค่าต่างๆในสำนักมาส่งให้เป็นจำนวนมาก แล้วก็วันนี้ข้าพาบุตรชายของข้ามาแสดงความยินดีกับบุตรสาวท่านด้วยขอรับ เจ้าสำนักฝ่ามือเร้นลับว่าพลางพาบุตรชายที่มีสภาพไม่ต่างกันกับคนอื่นๆออกมา ไม่เลวนี้เจ้าสำนักฝ่ามือเร้นลับ เทียนเหวินว่าพลางเดินเข้ามาดูสมบัติที่เจ้าสำนักฝ่ามือเร้นลับนำมา ขอรับท่านผู้สำเร็จราชการแทนข้าน้อยเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ เจ้าสำนักฝ่ามือเร้นลับยิ้มเจื่อนเจื่อนพลางก้มหัวปลกปลกด้วยท่าที่หวาดหวาด เอาเถอะถือว่าเป็นงานมงคลท่านเองก็อยู่ร่วมงานด้วยก็แล้วกัน เทียนเหวินยิ้มพลางเดินกลับเข้างานไปด้วยท่าที่สบายใจตอนที่289 เมืองสาขา ไปหลินทำไมเจ้าถึงยอมให้พวกนั้นจับตัวกัน ไป๋จูเหวินถาม หลังจากพิธีแต่งงานของต้าชิงและต้าเฉินจบลงด้วยดี ก็ข้าเห็นท่านพ่อมาแล้วนี่นา ไปหลินว่าพลางยิ้มเจื่อนเจื่อนนางมีประสาทสัมผัสที่ดีเช่นเดียวกับไป๋จูเหวิน นางสมควรจะรู้ตั้งแต่แรกไม่ใช่หรือว่าพวกคนชุดม่วงนั้นจ้องจะจับตัวนางอยู่ ไม่ใช่ว่าเจ้าต้องการให้พ่อไปจัดการพวกมันหรือไง ไป๋จูเหวินถามพลางบีบจมูกของไปหลินเบาๆแม้จะเพิ่งอายุใกล้5 ขวบเท่านั้นแต่ไปหลินก็เป็นเด็กที่ฉลาดไม่น้อย ไป๋จูเหวินไม่คิดว่านางจะเป็นคนที่ยอมโดนจับได้ง่ายๆโดยไม่ทำอะไร ก็พวกนั้นวางแผนจะป่วนงานแต่งของอาชิงอาเฉินนี่นา ไปหลินว่าพลางทำแก้มปอง แม้จะอยู่ไกลแต่ไปหลินก็ได้ยินที่พวกคนชุดม่วงพูดคุยกันทำให้นางไม่พอใจอย่างมากที่พวกนั้นวางแผนจะทำให้งานแต่งของอาชิงอาเฉินต้องปั่นป่วน แถมนางยังสัมผัสพลังของป๋ายจูเหวินได้ตั้งแต่ไกล เลยยอมให้พวกมันเข้ามาจับตัวแต่ก็พลาดไปนิดหน่อยตรงที่พวกมันยกตัวพี่ป๋ายไปกับหลินหลินไม่ไหว ไม่อย่างนั้นพวกมันคงพานางกับพวกพี่ๆไปที่สำนักพอท่านพ่อไปช่วยพวกมันก็จะโดนจับคาหนังคาเขาหาข้ออ้างอะไรไม่ได้อีก แต่ถึงอย่างนั้นท่านพ่อก็ตามไปจัดการให้อยู่ดี แถมท่านอาเทียนเหวินยังมาช่วยกดดันให้อีก นับว่าประสบความสำเร็จจอมากกว่าที่คิดไว้อีก เจ้านี่นะอย่าไปหลอกใช้คนอื่นนักสิ ไป๋จูเหวินถอนหายใจ พลางมองลูกสาวที่กำลังหัวเราะคิกคักอยู่บนหลังของหลินหลินอย่างอารมณ์ดี ไปหลินเจ้าต้องขอโทษท่านพ่อไม่ใช่หรือยังไง ท่านพ่อเป็นห่วงเจ้านะ เมยอหลินว่าพลางนั่งลงข้างๆไปหลิน แม้จะวางแผนเอาไว้แล้วแต่นางก็ไม่ควรเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงแบบนี้ ขอโทษค่ะ ไปหลินว่าพลางหัวเราะแหะๆออกมา ไปหลินดูสิตรงนั้นมีขบวนรถด้วย ไปว่าพลางชี้ไปทางเส้นทางดินที่ไปจูเหวินเคยเดินทางร่วมกับขบวนสินค้ามาก่อน ตอนนี้ไปจูเหวินใช้หลินหลินเดินทางทำให้ไม่ต้องใช้ทางดินเหมือนรถม้า แม้จะเดินทางลำบากนิดหน่อยเพราะขาของหลินหลินจมลงไปในทราย แต่เพราะขนาดใหญ่โตของนางทำให้ไม่เป็นปัญหาอะไรมากนอกจากเดินช้าลงเท่านั้น ว้าวยาวเหยียดเลย ไปหลินว่าพลางลุกไปดูขบวนสินค้าที่เดินทางกันบนทางดิน ทำเอาเมยอหลินที่พยายามจะดุไปหลินได้แต่ถอนหายใจ แต่ก็น่าคิดถึงเหมือนกันนะ เมยอหลินว่าพลางหัวเราะออกมาจะว่าไปตอนเดินทางกับขบวนสินค้าไปจูเหวินแสดงท่าที่หึงหวงออกมานี่นา หมับไปจูเหวินได้ยินเช่นนั้นก็ดึงเมยอหลินมานั่งข้างๆพลางโอบนางเอาไว้เหมือนตอนเดินทางด้วยรถม้าตอนนั้นไม่มีผิด ท่านพี่ เมยอหลินยิ้มพลางซบไหล่ของไปจูเหวินช้าๆ ท่านพ่อพวกเขาโบกมือให้เราด้วย ไปหลินว่าพลางยกมือทักทายกับขบวนสินค้า พวกเขาคงชินแล้วล่ะนะ ไปจูเหวินว่าพลางยิ้มเจื่อนเจื่อนไปจูเหวินต้องเดินทางมาอาณาจักรชินบ่อยๆ เพราะคนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอาณาจักรในที่สุดก็คือตัวไปจูเหวินนี่ล่ะทำให้เทียนเหวินไหว้วานมันบ่อยๆ แม้ตอนนั้นมันจะให้หงเยโว่เป็นคนพามา แต่แมงมุมยักษ์ที่เดินไปมาในทะเลทรายก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของไปจูเหวินไปแล้ว ทำเอาขบวนสินค้าไม่แม้แต่จะกลัว แถมยังโบกมือทักทายอีกต่างหาก สุดท้ายไปจูเหวินก็ต้องเดินทางร่วมกับขบวนสินค้าบ่อยๆ เพราะนอกจากจะไม่โดนอสูรเล่นงานแล้วพวกโจรยังไม่กล้าเข้าใกล้แมงมุมยักษ์อีกต่างหาก ทำให้ในเส้นทางทะเลทรายแห่งนี้แมงมุมยักษ์กลายเป็นเทพคุ้มครองของเหล่านักเดินทางไปเลย และแน่นอนชื่อเสียงของไปจูเหวินก็ดังขึ้นในทางแปลกๆอีกต่างหาก ท่านพ่อพอผ่านทะเลทรายนี้ไปเราจะไปเมืองหลวงของอาณาจักรชินกันใช่ไหมเจ้าคะ ไปหลินถามพลางกลับมานั่งบนตักของไปจูเหวิน ยังหรอกก่อนจะไปที่นั่นเราต้องไปอีกที่ก่อน ไปจูเหวินพูดพลางยิ้มบางๆงานหลักๆของไปจูเหวินนั้นก็เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่พวกมันจะไปนี่เอง นั่นมันเหมือนเมือง108อสูรเลย ไปหลินว่าพลางมองเมืองที่หลินหลินกำลังเดินทางเข้าไป ใช่มันคือเมือง108อสูรแห่งอาณาจักรชินยังไงล่ะ ไปจูเหวินตอบพลางยิ้มบางๆ แม้โครงสร้างส่วนใหญ่จะลอกเมือง108อสูรมาเลยแต่ภายในก็มีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไปไม่น้อย ซึ่งเมือง108อสูรแห่งอาณาจักรชินนั้นก็คือกลุ่มนักล่าอสูรแห่งอาณาจักรชินเช่นกัน โดยไปจูเหวินที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนักล่าอสุระนั้นได้ส่งรองหัวหน้าคนก่อนมาดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มนักล่าอสูรที่อาณาจักรชิน และใช้พื้นที่เดิมของกลุ่มเขี้ยวโลหิตเพื่อสร้างเมือง108อสูรแห่งอาณาจักรชินขึ้นมาใหม่ เพราะกลุ่มเขี้ยวโลหิตเดิมก็ทำหน้าที่หาทรัพยากรมาส่งตลาดของอาณาจักรซินเช่นกัน แม้การทำลายกลุ่มเขี้ยวโลหิตไปได้จะช่วยให้ราชวงศ์ชินพ้นภัย แต่ก็ทำให้ขาดกลุ่มงานล่าทรัพยากรในอาณาจักรชินเช่นกัน หลังจากปรึกษากับองค์จักรพรรดิไป๋จูเหวินก็ตกลงเข้ามาสร้างกลุ่มนักล่าอสูรในอาณาจักรชินนั่นเอง แต่เพราะระบบทำงานต่างกับของกลุ่มเขียวโลหิตมากไป๋จูเหวินจึงต้องเข้ามาดูแลบ่อยๆ แม้จะผ่านไป5 ปีแล้วก็ยังไม่เข้าร่องเข้ารอยเลย เอ๋งานอีกแล้วเหรอ ไปหลินบ่นพลางมองไป๋จูเหวินที่กำลังเข้าไปในห้องประชุมของวังกิเลนซึ่งเป็นวังของเมือง108อสูรแห่งอาณาจักรซิน พ่อถึงได้บอกเจ้าไงว่าพ่อต้องทำงาน ไป๋จูเหวินว่าพลางลูบหัวไปหลินเบาๆ งั้นไปหลินจะช่วยท่านพ่อทำงานด้วย ไปหลินว่าพลางยกมือเหมือนจะช่วยอาสางานเอง ฮ่าฮ่าไม่ต้องหรอก ไป๋จูเหวินว่าพลางยิ้มบางๆ มันรู้ว่าไปหลินฉลาดแต่ไป๋จูเหวินก็ไม่อยากให้ลูกสาวต้องมาเหนื่อยกับงานของตัวเองหรอก แต่ข้าเรียนกับท่านน้ามังกรมาแล้วนะ รับรองว่าต้องช่วยท่านพ่อได้แน่ๆ ไปหลินว่าพลางยกมือขึ้นสองข้าง ก็ได้งั้นเจ้ากับพวกไปตรวจตราในเมืองตอนที่พ่อประชุมนะ หงเยโว่เจ้าไปกับพวกนางด้วย ได้ยินเช่นนั้นไปหลินก็ยิ้มกว้างทันที รับทราบเจ้าค่ะ ไปหลินยิ้มพลางพาพวกไปออกไปจากวังมังกรในทันที ทำเอาไป๋จูเหวินกับเมยอหลินได้แต่หัวเราะกันอยู่ด้านหลัง ท่านหัวหน้า รองหัวหน้ากลุ่มนักล่าอสูรคนก่อนพูดพลางเดินเข้ามาหาไป๋จูเหวินก่อนจะพาไป๋จูเหวินเข้าไปในห้องประชุมเพื่อปรึกษาหารือกับคนอื่นๆ แม่ไป๋จูเหวินจะบอกพวกต้าชิงต้าเฉินว่าจะให้รองอหัวหน้าคนเก่ามารับตำแหน่งงอแทนพวกมันที่ไปอยู่กับสำนักเทพจุติ แต่งานที่นี่ก็คงยุ่งไปอีกพักใหญ่ รองหัวคนก่อนทั้งซ้ายทั้งขวาต่างงานยุ่งจนล้นมือคงต้องให้ตำแหน่งงอรองหัวหน้าที่สาขาใหญ่ว่างไปก่อน สุดท้ายก็เหมือนให้ข้ามาเที่ยวชมเมืองเลยนี่นา ทางด้านไปหลินพอออกมาในเมืองได้พักหนึ่งก็เริ่มเอะใจกับภารกิจที่ไป๋จูเหวินมอบให้ คิกคิกพวกเจ้าเป็นเด็กก็ทำตัวให้สมเด็กหน่อยเถอะ หงเยโว่ว่าพลางเดินตามพวกเด็กๆไปอย่างอารมณ์ดี ช่วงหลังมานี่นางช่วยงานอยู่ที่เมือง108อสูรอาณาจักรอยู่ตลอด ได้ออกมาผ่อนคลายกับพวกหลินหลินแบบนี้ก็โล่งขึ้นมาก ถ้างั้นพี่เยวพาข้าไปเที่ยวในตลาดหน่อยสิ ไปหลินว่าพลางชี้ไปที่ตลาดในเมือง กว่าพวกไป๋จูเหวินจะเดินทางมาถึงก็เป็นเวลาเย็นแล้ว ทำให้ผู้คนต่างพากันออกมาจับจ่ายใช้สอยในตลาดกันมากมาย แต่จำนวนคนก็น้อยกว่าคนของเมือง108อสูรในอาณาจักรอูหลายเท่า อาจจะเพราะเมือง108อสูรแห่งอาณาจักรชินเพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่กี่ปีกระมัง พี่เยโว่นั่นอะไรเหรอ ไปหลินถามพลางชี้ไปทางชายคนหนึ่งที่กำลังแบกแท่งฟางที่มีไม้เสียบอยู่ตามฟาง บนไม้เสียบเหล่านั้นมีบางอย่างสีแดงๆอยู่ พุทราเชื่อมเสียบไม้ละมั้งเจ้าอยากกินงั้นหรือ หงเยโว่ถามพลางมองทางไปหลินจะว่าไปนางก็อยู่แต่ในเขตอสูรมาตลอดนี่นา กินได้ด้วยเหรอ ไปหลินถามด้วยท่าทีสนใจ นางมองไกลๆนึกว่าเป็นของเล่นหรือเครื่องประดับเสียอีก ได้สิแต่พี่ก็ไม่เคยกินหรอกนะ หงเยวตอบพลางยิ้มบางๆอสุระอย่างนางไม่ค่อยได้กินของกินมนุษย์เท่าไหร่หรอก ยิ่งช่วงหลังพลังของนางพัฒนาขึ้นแค่แก่นอสูรไม่กี่ก้อนก็อิ่มไปหลายวันแล้ว อื้อข้าอยากลอง ไปหลินพยักหน้าพลางส่งสายตาอ้อนไปทางหงเยโว่ทำให้หงเยยิ้มตอบก่อนจะเดินไปซื้อพุทราเชื่อมมาให้นาง แน่นอนว่านางไม่ลืมเอามาให้หลินหลิน ปิงปิงและไปไปที่ทำหน้าเหมื่นอยากจะลองบ้าง ไม่อร่อยเลยอ่ะ หลินหลินพูดพลางกัดพุทราเชื่อมไปพร้อมกับไม้เสียบ ช่วยไม่ได้นี่นานางชอบกินแต่แร่นี่นา แต่ถึงจะอย่างนั้นไปหลินไปไปกับปิงปิงดูท่าจะชอบกันมากแม้ปิงปิงจะแช่แข็งมันก่อนกินก็ตาม แอกรัก เห็นคนอื่นๆกินกันหลินหลินเองก็ไม่อยากแปลกแยก นางเอาแร่สีแดงออกมา5ก้อนก่อนจะสร้างแท่งโลหะออกมาแท่งหนึ่งแทงใส่แร่พวกนั้นจนดูเหมือนพุทราเชื่อมไม่มีผิดก่อนจะกัดกินทั้งแบบนั้นทำเอาหงเยาหัวเราะออกมาทันที พี่ไปไปไม่กินเหมือนพี่หลินหลินเหรอไปหลินถามพลางมองมาทางไปไปนางเองก็เป็นมังกรหินจะกินแร่บ้างก็ไม่แปลก ข้ากินได้หมดละไปไปว่าพลางเคี้ยวพุทราเชื่อมตุ้ยตุ้ยถึงหงเยโว่จะบอกพวกนางว่าอย่ากินไม้เสียบเข้าไปด้วยคงไม่ทันแล้วละมั้งโชคดีที่ไปหลินไม่ได้ทำตามด้วย คุณป้าคะอันนั้นคืออะไรเหรอไปหลินกินพุทราเชื่อมจนหมดแล้วหันไปมองร้านอาหารด้านข้างทันทีนางไม่จำเป็นต้องกินอะไรเพื่อให้ท้องอิ่มแต่การกินก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนชอบแน่นอนว่านางได้นิสัยนี้มาจากหลินหลินนั่นเอง จะคุณป้าคนขายตอบด้วยท่าที่สั่นเทาที่นี่ไม่เหมือนเมือง108อสูรแห่งอาณาจักรอู่ที่ป่ายหลินไปที่ไหนทุกคนก็ทราบดีว่านางคือบุตรสาวของเมยอหลินเพราะหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะแต่เมือง108อสูรแห่งนี้ยังไม่เคยเห็นเมยอหลินภรรยาของหัวหน้ากลุ่มสาขาใหญ่ทำให้พวกมันพากันตกใจกันจนตัวสั่นที่มีอสูรที่น่ากลัวมาเดินในเมืองหากไม่ใช่เพราะมีหงเยวที่มากับไปจูเหวินบ่อยๆเดินมาด้วยตลาดคงวายไปนานแล้ว ขอบคุณค่ะท่านป้าแม้จะไม่ทราบว่าทำไมป้าคนขายอาหารถึงให้อาหารมาฟรีๆแต่ไปหลินก็ยิ้มรับและขอบคุณอย่างน่ารักทำให้คุณป้ามีท่าที่ผ่อนคลายลงมาก ไปหลินพ่อของเจ้าได้สอนการใช้เงินหรือเปล่าหงเยวถามพลางมองไปหลินที่รับของมาฟรีๆโดยไม่ได้จ่ายเงินแต่อย่างไร ยังไม่ได้สอนค่ะไปหลินตอบพลางส่ายหน้าช้าๆเพราะตอนแรกไปจูเหวินคิดจะให้ไปหลินอยู่ในเขตอสูรไปก่อนเลยยังไม่ได้สอนวิธีใช้เงินแถมในเมือง108อสูรก็ไม่ได้ใช้เงินไปสำนักเทพจุติมีเรื่องเสียก่อนยังไม่ได้ลงไปเที่ยวในตลาดเลย เวลาเจ้าจะซื้อของจากร้านค้าเจ้าต้องจ่ายเงินด้วยเข้าใจไหมหงเยว่าพลางยื่นเงินให้ป้าคนขายแม้นางจะมีท่าทีเกรงใจแต่พอโดนหงเยโว่ก็บอกกับนางว่าเพื่อสอนน้องสาวป่าเจ้าของร้านก็รับไปแต่โดยดี ข้าจะจำเอาไว้ ไปหลินตอบพลางมองไปทางป้าคนขาย ท่านป้าคราวหน้าข้าจะจ่ายเงินเองนะ ไปหลินว่าพลางทำหน้าสำนึกผิด จะสาวน้อยคราวหน้ามาอีกนะ ป้าเจ้าของร้านยิ้มด้วยใบหน้าชื่นใจหากไม่เกรงใจหงเยวที่เป็นอสูรประจำตัวของท่านหัวหน้าสาขาใหญ่ละก็นางคงขอเข้าไปกอดสักที่แล้วแน่ๆ พี่เยโว่ข้าขอไปอีกที่ได้ไหม ไปหลินว่าพลางเดินออกมาจากตลาดหลังจากเที่ยวจนหมดตลาดแล้ว ไปที่ไหนล่ะ หงเยวถามพลางขมวดคิ้วงงๆข้าอยากไปเขตหนึ่ง ไปหลินว่าพลางยิ้มกว้างที่นี่เองก็แบ่งออกเป็น11เขตเช่นเดียวกับเมือง108อสูรแห่งอาณาจักรอู่เช่นกันแต่ไปหลินจะไปเขตหนึ่งทำไมกัน